ครับต้องบอกว่าโครงการนี้ยังคงใช้งานได้จนไปถึงช่วงเดือนธันวาคมเลย
ค่ะ
แล้วก็ผนวกกับอีกหนึ่งงานสำคัญที่จัดขึ้นในพื้นที่เชียงใหม่ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าโครงการคนละครึ่ง plus ครับช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในงาน CMU Book Fair ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะครับเพิ่มยอดจำหน่ายสินค้าภายในงานช่วงวันหยุดได้ด้วยครับ บรรยากาศในงาน CMU Book Fair ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วันนี้นะครับเป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนทยอยเลือกซื้อจับจ่ายใช้สอยสิ่งของภายในงานทั้งหนังสือแล้วก็อาหารเครื่องดื่มต่างๆภายในงานนะครับโดยก็มีร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยหนึ่งในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าของผู้ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมได้ง่ายขึ้นนะครับโดยผู้ประกอบการร้านหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าภายในงานก็จะมีคนเยอะในช่วงเที่ยงวันแล้วก็ช่วงเย็นแล้วก็หลังจากที่มีโครงการคนละครึ่ง plus นะครับทำให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้นเหมาะกับช่วงของงานหนังสือครั้งนี้ซึ่งจากเดิมหนังสือที่ลดราคาอยู่แล้วเมื่อมีโครงการคนละครึ่ง plus ก็ทำให้ราคาถูกลงไปอีกนะครับทำให้เกิดผลดีต่อทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อด้วยนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของเจ้าของร้านกันหน่อยครับ
โอ้ดีมากๆเลยครับ มันเป็นจังหวะที่ดีที่มีงานหนังสือที่นี่และมีโครงการคนละครึ่ง ซึ่งบางทีคนเขาจะซื้อหรือเด็กๆนักศึกษา มันทำให้หนังสือที่ลดราคาอยู่แล้ว มันลดได้ไปอีก เขา happy นะกับโครงการนี้ มันช่วยช่วยทั้งคนซื้อเองและร้านค้าด้วย อือหือ
ในขณะที่ด้านโซนอาหารก็คึกคักนะคะ มีร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสจำนวนหลายร้าน ทางพ่อค้าแม่ค้ากล่าวว่าคนจะเยอะในช่วงเวลาเที่ยงวัน และโครงการคนละครึ่งพลัสสามารถช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดี สร้างยอดขายการขายได้มากขึ้น และยังช่วยในการตัดสินใจของผู้ซื้อได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ขณะที่ผู้ที่มาเลือกซื้อสินค้าระบุว่าโครงการคนละครึ่งพลัสช่วยให้ประหยัดได้มาก ยังคงอยากให้โครงการนี้ไปต่อและอยากให้ทุกร้านเข้าร่วมโครงการเพื่อกระจายรายได้ให้ครอบคลุม
ยอดก็เพิ่มขึ้นอยู่นะคะ จากปกติ ก็มีเท่านึงแล้วก็เพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งแบบนี้ จากแบบ ลูกค้าซื้อหนึ่งไม้ก็จะมาซื้อสองไม้ ซื้อสองก็จะเป็นสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้ารัฐบาลทำต่อได้ก็ดีครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันประหยัดสำหรับเรานะใช่แต่ส่วนมากถ้าเป็นอย่างพวกร้านค้าบางร้านก็ยังไม่มีใช่บางร้านก็มีเราก็อยากให้มีแทบทุกร้านก็ดีครับใช่
นะครับเรื่องของคนละครึ่งก็